ก่อนอื่นเลยนะครับก็ นะครับยินดีกับบุรีรัมย์ก่อนนะครับกับวันนี้ที่เขาชนะเราแล้วก็3แต้มที่เขาได้นะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมว่าผมโอเคละนะครับผมรู้สึกแย่ที่เราแพ้ 5-0 จริงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผมสามารถที่จะภูมิใจลูกทีมได้นะครับ บุรีรัมย์ชนะเรา 5-0 นะครับแต่แม้ว่าแมตช์วันนี้ของบุรีรัมย์คือประตูของเขา นะครับนีนาจริต นะครับผมว่าในโลกของฟุตบอลมันแทบจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าชนะ 5-0 แม้ว่าแมตช์คุณนะต้องเป็นผู้เล่นเกมรุกนะครับ กองหน้าสักคนหนึ่ง striker สักคนหนึ่งหรือปีกสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะแต่วันนี้บุรีรัมย์ชนะเรา 5-0 แต่ว่า man of the match ของเขาคือประตูของเขา นะครับนั่นแสดงให้เห็นอะไรนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าเด็กผมนะครับสามารถที่จะสร้างสรรค์โอกาสในการที่จะจบสกอร์ได้เยอะ นะครับเพียงแต่ว่านะครับมาเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้แค่นั้นเองนะผมว่าเรายอมรับด้วยคุณภาพของบุรีรัมย์แล้วก็คุณภาพของตัวผู้เล่นเขาแต่ว่าผมว่าบางช่วงบางตอนนะครับในระยะในเวลา 90 นาทีผมว่ามีบางช่วงที่เราสามารถที่จะทำได้ดีกว่าเขาด้วยซ้ำไปแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับด้วยคุณภาพของน้องแล้วก็โอกาสวันนี้หลายๆคนนะเป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมาแล้วก็ได้โอกาสลงไปเล่นนะครับแทนตัวหลักที่เราติดโทษแบนผมว่าเราได้เห็นอะไรจากเขาแล้วก็นะครับวิธีการที่เล่นแล้วก็กล้าที่จะเล่นกับบุรีรัมย์นะครับ ไม่ว่าเราจะโดนนำเท่าไหร่นะครับจะเห็นได้ว่าน้องทุกคนนะครับไม่ว่าคนที่ลงก่อนหรือเปลี่ยนลงไปก็เขาก็สู้จนวินาทีสุดท้ายนั่นคือเป็นสิ่งที่ผมปลูกฝังแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับเขานะครับก็เกมนี้มันจบแล้วนะครับก็เราก็ต้องมองเกมหน้านะครับเกมหน้าที่เราเปิดบ้านเจอเชียงรายนะครับก็เป็นเกมที่เราก็ต้องเก็บ3แต้มแล้วก็ปิดจ็อบสำหรับ เกมหน้าให้ได้นะครับณตอนนี้ผมว่า ยังเรายังบอกไม่ได้ว่าเราอยู่ในโซนที่ปลอดภัยนะครับผมว่าเกมหน้ามันก็จะชัดเจนครับถ้าเราเก็บชัยชนะเหนือเชียงรายในบ้านได้นะผมเชื่อว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับเพราะเชียงรายก็อยู่ในสถานการณ์ที่ ใกล้เคียงกับเรานะครับเพียงแต่ว่า3แต้มของเกมหน้านะครับผมว่าถ้าเราจะเป็น34แต้มผมว่าเราก็หายใจได้โล่งขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์นะครับแล้วก็ผมว่า จากไล่ด้วยแล้วก็มาเชียร์เยอะมากนะครับผมว่าก็เด็กก็อยากให้เห็นว่าเด็กก็สู้พยายามจะสู้จริงๆนะครับแต่ว่า ผมว่ามันก็เป็นผลการแข่งขันที่อาจจะไม่ดีแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้แย่กับฟอร์มการเล่นของ เด็กที่เราให้โอกาสลงไปนะครับผมว่าก็ขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์แล้วก็ปลุกเร้าตลอด 90 นาทีนะครับแล้วก็พอจบเกมแล้วไปเดินขอบคุณก็ทุกคนก็ตบมือแล้วทุกคนก็ ผมว่านะครับมีความสุขกับมันไม่ได้มีความสุขกับความไม่แพ้แต่มีความสุขกับสิ่งที่น้องๆทุกคนได้แสดงออกความเป็นโคราชความเป็นสวาทแคทนะครับให้แฟนบอลได้เห็นว่าเราสู้กับแชมเปี้ยนนะครับเราก็ต้องพูดแบบนั้นนะครับแชมเปี้ยนปีที่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นแชมเปี้ยนของปีนี้นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราก็ต้องยอมรับนะครับได้ดีขนาดนี้เราก็ต้องไปทำงานของเราต่อก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับ ขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยแล้วก็ week นี้มันจะเป็น FIFA Day week หน้าเปิดบ้านเจอเชียงรายก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะนะผมว่ามันจะเป็นเกมเกมหนึ่งที่ สำคัญของฤดูกาลนี้นะครับ
ของแท้ของแท้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาของแท้ของแท้ของแท้แมวเก้าชีวิตกลับมาพี่ชิดและแก่เจอฉันแน่โคราชของจริงของแท้ฉันกลับมาแล้วละของแท้ของแท้